ในเมืองเล็กๆทางตอนเหนือของญี่ปุ่น ที่เต็มไปด้วยบ้านไม้เก่าแก่ และถนนเล็กๆที่เงียบสงบ มีบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางต้นไม้ และสวนดอกไม้ที่ดูรกร้าง บริเวณนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศที่ดูเก่าแก่ ที่แฝงความทรงจำของเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา บางครั้งพายุใหญ่ก็พัดผ่านมาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างยิ่งดูหม่นหมองไปกว่าเดิม บ้านหลังนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นบ้านเก่า และรกร้างที่ไม่มีใครเข้าใกล้ แต่บางครั้งมันก็ยังดูเหมือนบ้านที่มีชีวิตอยู่ด้วยการเคลื่อนไหวของอะไรบางอย่างที่ยากจะอธิบาย มิยุกิหญิงสาววัย 27 ปี เพิ่งย้ายมาทำงานในเมืองนี้ หลังจากที่ได้งานในบริษัทออกแบบกราฟิกที่เธอฝันไว้มานาน เธอเดินทางมาเพียงลำพัง โดยไม่คาดคิดว่าจะพบกับเหตุการณ์ที่ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้เจอ เธอเริ่มต้นชีวิตในเมืองใหม่ด้วยการหาที่พักที่ราคาถูก และสะดวกต่อการเดินทางเข้าเมือง โดยเมื่อมาถึงเธอพบว่าบ้านเช่า ที่เจ้าของบอกว่าพักได้สะดวกสบาย และมีบรรยากาศเงียบสงบก็เป็นบ้านไม้หลังใหญ่ที่มีกลิ่นอับ และคราบรอยขีดข่วนจากฝนที่ตกมาตลอดหลายปี บ้านหลังนี้มีอายุเกิน 50 ปีแล้ว สภาพเก่ามากจนเจ้าของไม่คิดว่าจะมีใครเช่า แต่ราคาค่าเช่าถูกจนน่าสนใจ มิยุกิจึงตัดสินใจเซ็นสัญญา ตอนแรกมิยุกิคิดว่าเพียงแค่หาที่พักราคาถูก แต่เมื่อได้อยู่ในบ้านหลังนี้เพียงไม่กี่วัน ความรู้สึกแปลกๆเริ่มเกิดขึ้นกับตัวเธอ โดยเฉพาะในตอนกลางคืน ที่แม้จะมีแสงจากหลอดไฟที่บานหน้าต่างส่องเข้ามา แต่ก็ทำให้เธอรู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างในบ้านนี้ ยังเคลื่อนไหวแม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ก็ตาม ในคืนแรกหลังจากที่มิยุกิย้ายเข้ามา เธอรู้สึกว่าไม่สามารถนอนหลับได้สบายเหมือนเคย เธอต้องลุกขึ้นมาเปิดหน้าต่างเพราะอากาศอับ แต่ก็รู้สึกว่ามีลมเย็นๆพัดผ่านมาในห้อง น่าแปลกที่ลมนี้ไม่ได้มาจากหน้าต่าง แต่เหมือนมาจากทางผนังห้องแทน เธอได้ยินเสียงไม้ปูพื้นห้องเหมือนจะมีอะไรบางอย่างเดินไปมา แม้ในห้องจะไม่มีใครอยู่ เธอพยายามมองออกไปที่หน้าต่างเพื่อหาสาเหตุ แต่ก็ไม่เห็นอะไร ทุกคืนหลังจากนั้น เธอก็ยังได้ยินเสียงเหล่านั้นจากที่เดิม เสียงฝีเท้า เสียงลมที่พัดผ่าน เสียงบางอย่างเหมือนจะถูกดึง หรือลากบนพื้นไม้ เธอพยายามไม่สนใจ เพราะคิดว่าอาจจะเป็นเสียงธรรมดาของบ้านเก่า หรือสัตว์ที่ออกมาหาอาหารในตอนกลางคืน แต่ในใจของเธอก็เริ่มรู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างกำลังตามเธออยู่ จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อมิยุกิเข้าไปตรวจสอบห้องน้ำที่ดูเหมือนจะมีน้ำหยดจากอ่างอาบน้ำ แม้ว่าจะไม่ได้เปิดน้ำไว้เลย เธอเห็นเงาในกระจกที่ทำให้ใจเธอหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม เสียงกระซิบดังขึ้นจากหลังเธอ ฉันไม่ได้ไปไหน ฉันยังอยู่ที่นี่ เสียงนั้นเบา และคมกริบจนทำให้มิยุกิตัวแข็งทื่อ และทันใดนั้นเธอก็เห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งในชุดกิโมโนขาว ยืนอยู่ข้างๆกระจก มิยุกิตกใจจนสะดุ้งสุดตัวหันไปมอง แต่กลับไม่เห็นอะไรในห้องน้ำ แม้จะเห็นแต่เงาสะท้อนในกระจก เธอรีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำ และนั่งอยู่ในห้องนอนตัวเองด้วยความสั่นกลัว วันที่มิยุกิเริ่มสงสัยในบ้านหลังนี้มากขึ้น คือวันที่เธอได้รับข่าวจากเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับประวัติของบ้านหลังนี้ เมื่อเธอไปค้นหาประวัติของบ้านในศูนย์ข้อมูลประวัติศาสตร์ของเมือง เธอพบว่าในอดีตบ้านหลังนี้เคยเป็นบ้านของครอบครัวหนึ่ง ที่ถูกฆาตกรรมอย่างน่าสยดสยอง เรื่องราวของการฆาตกรรมเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน เจ้าของบ้านคนเก่าคือครอบครัวทาคาฮาชิ พวกเขามีลูกสาวที่ชื่อฮิโรโกะ และลูกชายอีก2 คน วันหนึ่งขณะที่พ่อแม่ของเด็กๆออกไปทำธุระ ลูกสาวคนเล็กชื่อฮิโรโกะได้พยายามหนีออกจากบ้าน หลังจากมีการทะเลาะวิวาทกันภายในบ้าน ซึ่งในที่สุดก็เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น โดยมีสมาชิกในครอบครัวคนหนึ่ง ที่ลงมือฆ่าผู้เป็นพ่อและแม่ของตัวเอง ก่อนจะฆ่าลูกสาวทั้งสองคน และทำร้ายตัวเองจนตาย เหตุการณ์นี้ยังคงหลอกหลอนผู้คนในเมืองจนถึงทุกวันนี้ หลังจากการฆาตกรรม บ้านหลังนี้ก็กลายเป็นบ้านร้าง และไม่เคยมีใครกล้าเข้าไปอีกเลย เมื่อมิยุกิรู้เรื่องนี้ ความหลอนเริ่มรุนแรงขึ้น เธอเริ่มเห็นผู้หญิงในชุดกิโมโนขาวที่ปรากฏในทุกที่ที่เธอไป ในกระจกห้องน้ำบนบันได หรือแม้แต่ในห้องนอนของเธอเอง เธอเริ่มรู้สึกถึงความเย็นที่ห้อมล้อมตัวเธออยู่ตลอดเวลา และสิ่งที่ตามมาก็คือเสียงกระซิบที่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นของใคร เธอจะไปไหนได้ เธอจะเป็นคนถัดไป มิยุกิพยายามอดทน และหาวิธีแก้ไข แต่ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะทำอย่างไร บ้านหลังนี้ก็ยังคงหลอกหลอนเธออยู่เสมอ จนในที่สุดเธอตัดสินใจย้ายออกจากบ้านหลังนั้นในกลางดึก โดยไม่มีการบอกกล่าวกับเจ้าของบ้าน เมื่อมิยุกิย้ายออกไปจากบ้านหลังนั้น เธอก็ไม่เคยกลับไปอีกเลย ความหลอนของบ้านเช่าหลังนั้นยังคงติดตามเธอไปทุกที่ เสียงกระซิบในความมืด และภาพของหญิงสาวในชุดกิโมโนขาว จะยังคงหลอกหลอนเธอไปจนตลอดชีวิต บ้านหลังนั้นยังคงอยู่ท่ามกลางความมืดมิด และไม่มีใครกล้าเข้าไปในบ้านหลังนั้นอีกเลย เพราะพวกเขารู้ดีว่า บางครั้ง ความเงียบสงบก็แฝงไว้ด้วยความน่ากลัวที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ